มาดู 5 อันดับหนังฮีโร่ฟอร์มยักษ์ที่โคตรจะห่วย อันดับที่ 5 Batman v Superman Dawn of Justice หนังที่จะทำให้เราเห็น 2 ฮีโร่นี้มาสู้กันนะครับ แบทแมนเนี่ยวางแผนมาอย่างดีเลย เพื่อจะ kill ซูเปอร์แมน แต่พอซูเปอร์แมนเนี่ยพูดแค่คำเดียวนะครับคำว่ามาธาแม่ฉันชื่อว่ามาธาแบทแมนบอกแม่กูชื่อมาธาเหมือนกัน โอเค งั้นทุกอย่างจบ จบแบบโคตรง่าย อันดับที่ 4 กัปตันอเมริกา Brave New World หนังฮีโร่จักรวาลใหม่ เราก็อยากจะเห็นอะไรใหม่ๆใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ได้คือบทเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันก๊อปมาจากหนังภาคเก่าหมดเลย Red Hulk ความสามารถท่าทางการต่อสู้ต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างไปจากฮักเขียวเลยนะครับกัปตันคนใหม่ที่บินได้ดันเอาไปบินหลบกระสุนไปบินสู้กับ missile แบบเนี้ยและตัวร้ายที่บอกว่าฉลาดสุดๆนะครับก็โคตรจะโง่ อันดับที่ 3 The Marvels หนังรวมตัวฮีโร่หญิงพลังแสงนะครับตัวละครเนี่ยมีพลังเยอะก็จริง แต่ Impact ต่อคนดูเนี่ยไม่มีเลยฮีโร่ก็เป็นผู้หญิง ตัวร้ายก็ยังเป็นผู้หญิงอีก คือคนที่ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ผู้ชาย แล้วให้มาดูผู้หญิงตีกันเงี้ยมันไม่สนุก แต่end credit เรื่องเนี่ยมันดีเลยเอาไปอยู่ที่ 3 อันดับที่ 2 Justice League หนังรวมตัวฮีโร่ฝั่ง DC ที่โคตรมั่ว คือหนังเรื่องอื่นในจักรวาลนะครับ มันซีเรียสจริงจัง แต่พอมาเรื่องเนี้ยไปติดตลกซะแล้ว ยิงมุกแป๊กๆทุก 5 นาทีเลย หนังเรื่องเนี้ยเขาไปเปลี่ยนผู้กำกับกลางคันนะครับ ไปเอาผู้กำกับจากอเวนเจอร์1มาทำโทนของหนัง mood ของหนังก็เลยเปลี่ยน แบทแมนเนี่ยไปหาฮีโร่มารวมทีมสู้แทบตาย แต่พอพี่ซูเปอร์แมนฟื้นขึ้นมาตบตัวร้ายตุยง่ายๆเลย ให้บรูซเวย์นเนี่ยไปปลุกซูเปอร์แมนมาง่ายกว่าไหม และอันดับที่ 1 ได้แก่หนังเรื่อง Ant-Man Quantumania หนังปิดไตรภาค Ant-Man และเปิดตัวแคงตัวร้ายที่บอกว่าเก่งกว่าธานอสนะครับ แต่โดน Ant-Man เนี่ยตบจนตุย ฉาก Final Battle นะครับไม่มีซีนต่อสู้แบบย่อส่วนที่เป็นจุดเด่นของหนัง Ant-Man เลยนะครับแคงเนี่ยก็ไม่ได้ใช้พลัง มึงแค่ถอดหน้ากากเนี่ยมาต่อยกันจบแบบง่ายๆ happy ending ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย โคตรจะห่วย และคุณคิดว่ามีหนังฮีโร่ฟอร์มยักษ์เรื่องไหนห่วยกว่านี้อีกไหมพิมพ์มาบอกได้นะครับและอยากให้จัดอันดับเรื่องไหนคอมเมนต์มาได้เลย